สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ เอส ซี นี้อีกแล้วค่ะ วันนี้นี่พามาอยู่กับเจ้านี่เลยค่ะ รุ่นท็อปสุดของเรานะคะ เป็นรุ่น Ultra ค่ะ Triton สี่ประตูยกสูงนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าที่สนใจนะคะ ราคาไม่ถึง หนึ่งล้านบาท เพียง เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทค่ะ แต่งเต็มขนาดนี้เป็นชุดแต่ง Wide สไตล์อเมริกันนะคะ นี่จัดเต็มให้กับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสไตล์บึกบึนแข็งแกร่งเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าได้แบบนี้ทั้งคันแบบชุดใหญ่ไปเลยค่ะ มาดูใกล้ๆกันค่ะว่าสไตล์เท่ๆแบบนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ ที่นี่เด็ดให้ลูกค้า ด้านบนสุดนี้เลยค่ะ สกู๊ปฝากระโปรงหน้านะคะ เลือกเป็นสีดำด้านค่ะ กระจังหน้าค่ะ ตัดเข้าไปค่ะ เปลี่ยนนะคะออกจากตัวเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นของชุด Wide เช่นกันค่ะ มาพร้อมกับไฟนะคะสี่ดวงเพิ่มความโดดเด่นให้กับกระจังหน้าเข้าไปนะคะ รูระบายอากาศความร้อนนะคะ ใหญ่ขึ้นนะคะทำให้กระจังหน้าดูดุดันด้วยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างสุดเลย ตรงนี้นะคะ เป็นชุดแต่งของ Wide ค่ะใน เซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ในชุดแต่งของ Wide ค่ะ ทั้ง สี่ จุดของเรานะคะ ก็จะมีเว้นระยะของเซ็นเซอร์ไว้ให้นะคะ ตัวนี้ในส่วนของครอบไฟตัว C นะคะ ในชุดของ Wide ก็เป็นสีดำด้านค่ะ ติดครอบเข้าไปนะคะ เพิ่มความดุดันเข้าไปอีก ส่วนคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เป็นแบบเรียบนะคะ ขนาดความกว้างความหนาความสปอร์ตดุดัน แล้วก็ดูมีมิติให้กับตัวคิ้วล้อด้านข้างเข้าไปนะคะล้อแม็กนะคะของเรามีลายให้เลือกนะคะ ตั้งแต่ สิบแปด นิ้วและ ยี่สิบ นิ้วรุ่นนี้นะคะ ลูกค้า request ของแม็กใหญ่เต็มซุ้มล้อก็คือขนาด ยี่สิบ นิ้ว ส่งลายให้เลือกชอบลายนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านอื่นที่ชอบลายอื่นๆนะคะ สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะเป็น Adventure นะคะ เป็นยาง เอ ที ค่ะ รับไปเลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ลูกค้าบอกว่าขอเป็นแบบเดิมค่ะทำให้รถดูสปอร์ตเท่ดูมีมิตินะคะคงความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ไว้ด้วย ด้านท้ายกระบะนะคะ ติดเป็น roll bar ของยี่ห้อ Outlander นะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามค่ะ อันนี้แข็งแรงนะคะ เหล็กสามารถใช้งานได้จริงค่ะ ท้ายกระบะนะคะ นี่ติดเป็นกระบะ liner ให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะคะ ติดให้เรียบร้อยเลย ในชุดแต่ง Wide นะคะ ในชุดนี้นะคะ ลูกค้าจะมีตัวครอบสปอยเลอร์ด้านหลังด้านล่างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปั๊มสัญลักษณ์ของ Wide นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะชุดของ Wide ค่ะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ความแข็งแรงให้กับท้ายกระบะเข้าไปอีก ตัวนี้คือตัวครอบฝาท้ายกระบะนะคะคำว่ามิตซูบิชิ ตัวสีแดงนี้เลยค่ะ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ตัวนี้เท่แน่นอน ของ รายละเอียดอื่นๆนะคะ ลูกค้าที่ชื่นชอบรถกระบะแต่งเท่แต่งซิ่ง หรือต้องการรถที่แต่งในแบบที่ลูกค้าชื่นชอบก็สามารถทักมาได้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับรุ่นเจ้าอาต้าตัวนี้นะคะ นี่นำเสนอให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นสีดำสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาไม่ถึง หนึ่งล้านบาทตามที่แจ้งไปคือ เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ ลูกค้าที่ชื่นชอบนะคะรถแต่งสไตล์เท่ๆลุย ทรงใหญ่สไตล์เมกันนะคะ วัยรุ่นเมกันชอบแบบนี้ชอบแต่งแบบนี้สไตล์นี้ทักมาหานี้ค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า ห้า แปด สอง เก้า โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รับแบบนี้ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการปรึกษานะคะ ทักเข้ามาค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ วันนี้ก็ฝาก ตัวท็อปสุดของเราไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ